สวัสดีครับพี่น้อง ลาบเป็ดแซ่บๆครับพี่น้อง นี่ครับ ลาบเป็ดแซ่บๆนะครับ นัวๆนะครับพี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้อง นี่ครับ ลาบเป็ดนะครับผม นี่ครับ ลาบเป็ดครับ พี่น้อง เป็นตาแซ่บนะครับผม ลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ด อันนี้ก็สิเป็นผักนี่นะครับ สะระแหน่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปลีนะครับผม นี่ครับ กะหล่ำ นี่นะครับ เป็นผักกะหล่ำนะครับ แซ่บๆครับพี่น้อง อาจสิมืดแหน่จักหน่อยนะครับผม แต่ก็แซ่บนะครับพี่น้อง นี่ครับผม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผม นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นี่ครับ กับลาบเป็ดนะครับ มากินนำกันครับพี่น้อง มาครับผม แซ่บๆครับ